ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของอู่สินสมบัตินะครับ วันนี้เราก็มาจุดชมวิวนะครับ พอมาเจอน้องๆ เขามามันก็มาหลงทางมาเหมือนกันนั่นแหละ ของเช็ด ใช่ไหม อันหนุ่มมาเที่ยวใช่ไหม
ครับผม
มาเที่ยวตรงนี้สวยดีเนาะ แต่จริงๆ ก็หลงทางมาเหมือนกันใช่ไหม <laughs> นี่ครับ วัยรุ่นเขาก็มาสักพักเขาก็หยุด เราก็หลงทางมาเหมือนกัน นี่จุดสวย สวยงามมากเลย เมื่อกี้เจอป่าข้าวโพดนะครับ แต่ไม่รู้เขาเก็บเกี่ยวตอนไหนยังไง เราก็รับซื้อพืชไร่ข้าวโพดเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงนี้เขาใช้รถเกี่ยวหรือไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับ อาหนุ่มจะไปไหนต่อเนี่ย
จะไปหาที่นอนครับ
ฮะ หาที่นอน เอา เรามีจุดหมายที่นอนยัง เดี๋ยว เชียงใหม่เขามีที่ เดี๋ยวเอ็งไปเปิดใน Google ดูนี่ เฮ้ เขารีวิวสวยๆ สวยๆ แล้วมีที่นอน มีโรงแรมพร้อมนะ เรามีจุดชมวิวนะครับผม มากันครบครอบครัวเทียนแก้วนะครับ ทีมงานของรายู รายูนี่
สวัสดีครับ
บริการเบอร์โทรศัพท์ ที่หน้ารถตู้นะ ที่หน้ารถตู้ ที่หน้ารถตู้เราจะมีอยู่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทร ในเขตของหาดมา แกพามาเที่ยวกันน่าดูเลยเนี่ย กว่าจะถึงที่ก็ทะเลาะกันไม่รู้กี่เจ้าแล้ว
แหม
ได้ชมบรรยากาศนะครับ เนี่ย ที่อยู่ตรงนี้เหมือนติดแอร์เลยครับ ประมาณ 23 องศา
ไอ้ทิศอย่าเซ
เซลเซียส เซลเซียส เซลเซียส
แกพูดดีๆ นะ แอร์กี่ อย่าว่าอีแก่นะ
23 องศาเซลเซียสนะครับ จุดสูงสุดของประเทศไทย เราก็มาเจอเนี่ยในยุคนี่นะครับ เนี่ยทำมาหากินนะครับเนี่ย พ่อแม่ทำงานไปด้วย ลูกยังเลี้ยงลูกไปด้วยเนี่ย นี่ครับ นี่ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เดือนกว่าค่ะ
เดือนฮะ
เดือนกว่า
เดือนกว่า ไอ้ตัว ไอ้หนูอะ หนูอะด้วย
อายุ 23 ค่ะ
23 ละ ได้ผัวกี่คนอะครับ
สามคนค่ะ
โอ้ สาม ไม่ใช่ ผัวนี่ได้กี่คน
อ๋อ หนึ่งคน
อ๋อ นึกว่าได้ อ๋อ ลูกสองคน สองคน อันนั้นสองคน นี่ครับ ทีมงานของเสี่ยใหญ่ใจถึง เสี่ยแดง เสี่ยล้น เสี่ยบัตรสายเปย์ <laughs> เอาซะหน่อย ซะหน่อย ก็ดูบรรยากาศชุ่มชื่นมากครับ ประมาณ 22 องศา ก็ถ่ายทำนะครับ ช่อง YouTube สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ เจอรถสวย <laughs> ขอรีวิวนิดนึง ตัวนี้จะเป็น R1250 สวยๆเนี่ยคันนึงน่าจะดอก4-5 แสนเหมือนกันนะ ใช่ไหมพี่ราคาเท่าไหร่ ดอลลาร์ ดอลลาร์ 400,000 ดอลลาร์เนาะ ดอลลาร์ครับ อันนี้คนจีนนะ China
China.
China China มากัน
มาเลเซีย มาเลเซีย
มาเลเซีย เอาไปเช่นนั้นนะ สวยมากเลย สุดยอดเลย
买多少钱？我知道他问我，但是
แล้วก็ได้พบกับคนจีน <laughs> โอ้ หมู่บ้านเขานะอยู่ข้างล่างนู่น